สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเตือนภัยได้ไหมเนี่ย ก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับการที่ส่งแฟนไปทำงานต่างประเทศคนเดียวครับ มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาก็มาเล่าประสบการณ์ คือไม่ใช่ของเขาเองหรอก เขาบอกว่าคนรู้จักของเขานั่นแหละ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ทำงานประมาณว่าตัดหญ้าปลูกหญ้าขายแบบนี้นะ พยายามเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะหาเงินส่งให้เมียไปทำงานที่เกาหลี อ่าก็วาดฝันไว้แหละว่าถ้าเกิดไปทำงานที่เกาหลีนะ จะต้องมีเงินมีทองร่ำรวยกันมากขึ้นแบบนี้อ่ามีตังค์ใช้ ในที่สุดก็ส่งเมียไปทำงานที่เกาหลีได้ครับ สมหวังละเรียบร้อยทีนี้ก็รอรับเงินนะ ทางสามีเนี่ยก็ทำงานหาเงินอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมอ่ะก็หาไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็รอให้เมียส่งเงินมาด้วย แรกๆครับก็ติดต่อคุยกันทุกวันนะคุยกันดีปกติเลย เลิกงานกลับมาก็ติดต่อกัน ยังรักกันดีครับ เป็นห่วงกันคอย take care เอาใจใส่ระยะไกลนั่นแหละ ต่อมาอีกประมาณสิบวัน เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ไม่นานเลยนะ แค่สิบกว่าวันเนี่ยเปลี่ยนแล้วอะการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่ค่อยจะได้คุยกันเหมือนเดิมครับ เวลาที่โทรไปติดต่อไปอะไรเงี้ยทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็จะประมาณว่า ไม่มีเวลาคุย ก็จะอ้างโน่นอ้างนี่นะ ติดโอทีติดนั่นติดนี่งานเยอะอ้าวล่ะฝั่งสามีก็เข้าใจครับ ไม่เป็นไรงานเยอะก็ไม่รู้นะว่าอยู่ที่นู่นเขาทำงานอะไรกันแบบไหน งานเยอะก็เข้าใจไง แต่ว่ามันเป็นแบบเดิมซ้ำๆเริ่มแบบห่างมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วนะ มันแปลกแล้ว จากความไว้ใจกลายเป็นความหวาดระแวงครับ ทีนี้เขาก็หาวิธีตามสืบนั่นแหละ อาจจะแบบว่ามีเพื่อนที่ทำงานที่เกาหลีอยู่เหมือนกันอะไรแบบนี้ จนในที่สุดก็ได้รู้ความจริงว่าเป็นอย่างที่เขาคิดเป๊ะเลย คือฝ่ายผู้หญิงอ่ะมีคนใหม่ซะแล้ว แค่สิบกว่าวันเองอ่ะไปมีคนใหม่ได้แล้ว ถ้าอย่างห่างกันเป็นปีสองปีสามปีอย่างนี้ยังพอว่าใช่ไหมพอเข้าใจ แต่นี่แค่สิบกว่าวันเองครับ ก็คงจะไปเจอไอ้หนุ่มที่ไปเป็นแรงงานเหมือนกัน แล้วก็เกิดเหงาใจเหมือนกันอยู่ด้วยกัน ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็อาจจะแนวเดียวกันกับผู้หญิงคนนี้แหละก็คือทางบ้านทางครอบครัวก็พยายามจะหาเงินส่งให้มาทำงานเกาหลี อ่า เขาก็อาจจะมีเมียรออยู่ที่ประเทศไทยก็ได้เช่นกัน จนปัจจุบันนี้ครับ ผู้ชายที่ได้สูญเสียเมียไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังทำมาหากินเหมือนเดิม ก็ถือซะว่าอ่ะฟาดเคราะห์ไปนะ ส่งเมียไปเจริญแล้ว ไม่มีข้อมูลนะว่าเขามีลูกด้วยกันหรือเปล่า แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเขากลับมาอีกทีนึงมาเจอหน้ากันจะเป็นยังไงเนี่ย เออ แต่เขามีตังค์แล้วนี่อาจจะไม่มาแถวๆบ้านแล้วมั้ง มาฟังความเห็นนะ คนแรกเขาบอกว่า ของผมนะ ไปตั้งแต่ทำหนังสือเดินทางเลย พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็รอบิน แต่ว่าไม่มาอยู่บ้าน เหมือนกับว่าทำพาสปอร์ตทำอะไรเรียบร้อยเพื่อที่จะส่งไปทำงานที่เกาหลีนั่นแหละ แล้วอยู่ดีๆเมียก็ไม่ยอมไปครับ ก็บอกว่าได้งานทำใหม่แล้วแถวๆบ้านนี่แหละ กลายเป็นว่าก็ไปอยู่กับคนใหม่ เขาก็บอกว่าผมนี่ทั้งเจ็บทั้งแค้นเลย อย่าให้เจอเด้อ คนต่อมาบอกว่าผัวไปก่อน ส่งเงินมาให้เมียตามไปทีหลังไปอยู่ด้วยกันไม่ถึงเดือน เมียเอาผัวใหม่เฉยเลยก็เห็นมาแล้วครับ คนต่อมาเขาบอกว่าพากันไปเป็นคู่น่ะดีที่สุดแล้ว แต่ว่าบางทีไปเป็นคู่มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน อย่าว่าแต่ไปต่างประเทศเลย ขนาดอยู่ในประเทศไทยแค่แยกกันทำงานก็ยังเจอเหตุการณ์แบบนี้มากับตัว มีคนมาตอบกลับบอกว่านวนครโมเดลไปสองกลับหนึ่ง พออ่านความเห็นหลายๆคนนี่ผมว่าน่าจะมีประสบการณ์ประมาณนี้กันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณว่ารวมสาราคนเศร้าแบบนี้เลย บางคนก็อาจจะเจอกับตัวนั่นแหละ แต่ว่าทำเป็นเนียนไงพูดว่าเป็นคนอื่น ส่วนบางคนก็เอาเรื่องของคนอื่นมาพูดเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของตัวเอง เรียกความน่าสงสาร อ่ะก็ไม่รู้ครับ อ่ะคนต่อมาเขาบอกที่เกาหลี คนไทยนะเปลี่ยนคู่กันเป็นเรื่องที่ฮิตมากๆ บางคู่ไปด้วยกันยังอยู่ไม่นานก็แยกทางแล้วก็หาคู่ใหม่ ทั้งคู่เลยอ่ะ ผมเคยไปมาห้าปีก็เลยรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เอาละสิครับเพื่อนๆ ไหนใครมีแพลนว่าจะส่งคู่ชีวิตของคุณไปทำงานที่ต่างประเทศบ้างหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงซะด้วยสิ คนต่อมาบอกลูกพี่ลูกน้องผมนะ ไปทำงานสิบปี ส่งเงินมาให้เมียที่ไทยใช้ทุกเดือน เมียก็สร้างบ้านซื้อรถ น้องเบื่อเกาหลีก็เลยอยากกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยกับลูกกับเมียเหมือนเดิม แต่เมียไม่ให้เข้าบ้านบอกว่ามีผัวใหม่แล้ว อ้าว ดีที่น้องมันเป็นคนใจเย็นไม่ว่าอะไรเมียเลย ตอนนี้น้องมันก็ไปทำงานที่เกาหลีอีกแล้ว ที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียน นี่แปลว่าไม่ใช่แค่คนที่ไปทำงานนอกเท่านั้นนะที่เขาอาจจะนอกใจ คนที่รอรับเงินอยู่ทางนี้ก็อาจจะทำเหมือนกัน โอ้โห แต่ละเรื่อง แปลว่าอย่าแยกกันนี่น่าจะดีที่สุดแล้ว ไปไหนไปด้วยกันเลย คนต่อมาบอกอย่าว่าแต่ไปเกาหลีเลยครับ มาเบิ่งโรงงานไทยก่อน ไปสองกลับหนึ่ง บางคู่นะ มาตอนเช้าสองคน ตอนเย็นกลับหนึ่งคน จบหลักสูตร อะไรจะรวดเร็วกันขนาดนั้น มีความเห็นตอบกลับบอกว่าโรงงานแถวชลบุรี บ่อวิน ระยอง โรงงานภาคตะวันออก มาทำโรงงานเนี่ย เสียเมียเสียผัวหลายคู่แล้ว ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาบอกว่ามันก็แค่บางคนเท่านั้นล่ะ ฉันกับสามีก็แยกกันไปทำงานหาเงินช่วยกันส่งลูกเรียนจนจบมีงานทำ มีบ้านมีรถมีเงินเก็บนิดหน่อย ประคองชีวิตรับผิดชอบครอบครัวด้วยซ้ำ ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวเลย นี่ขนาดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน สิบห้า ปีเต็มนะ พอเจอกันตอนเทศกาลเท่านั้นล่ะ ก็ยังรักและผูกพันกันเหมือนเดิม อ๋อ นี่คือทำงานห่างกัน สิบห้า ปีครับ เจอกันเฉพาะวันเทศกาลเท่านั้นก็ยังรักกันเหมือนเดิม อ่ะ ก็อาจจะมีบางคนคิดว่าคุณอาจจะไม่รู้เฉยๆหรือเปล่า เออ เขาอาจจะนอกใจคุณไปแล้วก็ได้ ความเห็นต่อมาบอกว่าความคิดคุณเยี่ยมมากครับผม ดีแล้วที่คิดทำเพื่อลูกๆนะ อย่าไปสนใจผู้หญิงคนนั้น ให้คุณเก็บเงินเยอะๆ สร้างชีวิตด้วยตัวเอง มีเงินเยอะๆ แล้วก็ทำเพื่อลูก ถ้าคุณมีชีวิตดีขึ้น มีเงินมีทอง สักวันหนึ่งก็จะมีผู้หญิงเข้ามาหาคุณเองแหละ หรือไม่คุณก็อาจจะไม่อยากจะมีเมียใหม่เลยก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณก็คือลูก สุดยอดครับ ก็มีความเห็นมาตอบกลับบอกว่า ผู้หญิงเขามีสิทธิ์เลือกจ้ะ เลี้ยงเขาไม่ได้เขาก็ต้องหาใหม่ปะ อ้าว มาไงเนี่ย พอดูโปรไฟล์คนนี้นะ ธงชาติเขมรครับ เป็นรูปโปรไฟล์ เออ แปลกไหม อ๋อ ชาวเขมรเขามีแนวคิดกันแบบนี้นี่เอง แม้ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วก็เหอะ คนต่อมาบอกว่าพอฟังข่าวนี้ก็คิดถึงหลานชายของฉันเลย เมียไปทำงานที่เกาหลีก็มีผัวใหม่ ทิ้งหลานชายฉันไว้ ฉันก็สงสารลูกที่ยังเล็กๆอยู่ด้วยนะ แต่ก็บุญใครกรรมมัน อีกคนก็บอกว่าขนาดนอนกอดกันทุกวันก็ยังนอกใจ นับประสาอะไรกับคนที่ไปทำงานที่ห่างไกลขนาดนั้น มันอยู่ที่สันดานคนค่ะ ถ้าคนจะไม่นอกใจน่ะ ไปอยู่ไหนห่างกันแค่ไหนเขาก็จะไม่นอกใจ คนต่อมาบอกว่าอย่าไปโทษประเทศอื่นครับ มาเบิ่งตามนิคมอุตสาหกรรมระยอง ชลบุรี อยุธยาก่อนครับ เห็นมาหลายคู่แล้วอ่ะ แค่ทำงานคนละโรงงานก็ร่อยไปและทางอื่น นี่มันศาลาคนเศร้าชัดๆ ความเห็นต่อมาเขาบอกว่า ใครก็อยากจะมีทางเดินที่ดีกว่าเก่า ถ้าเราดีเราขยันทำงานอ่ะ อยู่ไหนก็มีกินมีเก็บ ไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศหรอกครับ เพราะงั้นคนที่อยู่ในเมืองไทยคงอดตายกันไปหมดแล้วล่ะ ไปนอกใช่ว่าจะดี เพราะกว่าจะไปได้เนี่ยต้องเสียค่าโน่นค่านี่ เยอะแยะ บางคนไม่เหลืออะไรเลยตอนกลับมา ขอให้คนที่ไปนอกเนี่ยจะไปนอกคิดให้ดีๆครับ อ่ะ และนี่ก็คือเรียกว่าเตือนภัยดีไหมเนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ